กลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ก็มาอยู่ใน Forza 4 นะฮะ หรือ Forza Motorsport 4 นะฮะ ใน Xbox 360 นะฮะ ก็ วันนี้ฮะ เรามาอยู่ในพวงมาลัยอันใหม่ของผมนะฮะ นี่นะ ที่ผมทำรีวิวไปนะฮะ มาให้เนี่ยผมตัดคลิปเลยนะฮะ นะฮะ ก็เราก็มาอยู่ในรถ Mercedes-Benz นะฮะ E63 AMG นะฮะ แล้วก็ผมก็ใส่ชุดแต่งบาบัสไปนิดหน่อยฮะนะฮะ มาเลย เดี๋ยวขอปรับก่อนนะฮะ Let's go มาฮะ สักครู่นะฮะ มาฮะ มา น่าจะเห็นพวงมาลัยอยู่นะฮะ ผมก็ใช้เกียร์แมนนวลนะฮะ ใช้ขับเคลื่อนล้อหลังนะฮะ ก็อาจจะมีหมุน ขับเคลื่อนล้ออุ้ยมันเร็วฮะเร็ว ก็พวงมาลัยอันใหม่มันดีมากฮะ คือแบบ มันเลื่อนดีฮะ ชอบมากเลยอ่ะ มันตอบสนองดีมากฮะ นะฮะ ใช้ paddle shift อยู่นะฮะ นะฮะ ก็ การตอบสนองนะฮะ ความ เขาเรียกว่าอะไรอะ เซนซิทีฟมันดีมากฮะอันนี้ คือแบบมันอิสระมากฮะ อาจจะมีเสียงหมานิดหน่อยนะฮะ หมาข้างๆบ้านฮะ ก็เร็วใช้ได้ฮะคันนี้ โอ้ย เกิดเป็นโค้ง ชะฮึบ นะฮะ ก็ ขับมันมากฮะ คือแบบมันลื่นมากฮะเนี่ยคนดูนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยนะ คือแบบ มันดีมากอะ นี่นะฮะ โอ้ หลุดทาง นะฮะก็เห็นอาจจะเห็นไฟตรงพวงมาลัยนะฮะ RPM นะฮะ Paddle Shift ก็ดีมากฮะ ปุ่มเปิดอะไรดีมากฮะปุ่มแน่นดี นะฮะก็ชะฮึบเบรกเข้าโค้ง เกียร์3นะฮะเกียร์2โอ้ยหลุดโค้งฮะ นะฮะ ก็สบายฮะ โอ้ย สอยกำแพงมาที ขับดีมากฮะ โอ้ยเบรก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  นะก็ Mercedes-Benz นะฮะ C63 เอ้ย E63 AMG ตัวละ AMG ก็ใส่ วิงหลังนะฮะของ Brabus นะฮะ คาร์บอน แล้วก็ ชุดกันชนหน้านะฮะกระจังหน้าก็ของ Brabus นะฮะ Max ก็ของ Brabus นะฮะ แต่กันชนท้ายเป็นของ AMG นะฮะดั้งเดิมฮะ โอ้ยหลุดทางเนี้ย เลี้ยวโค้งนะฮะ อาจจะมีหลุดโค้งนะฮะเพราะว่ายังไม่ค่อยชินกับพวงมาลัยนะฮะ ก็เล่นสักพักหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวก็ชิน นะฮะก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะของ part นี้นะฮะก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ฮะโชคดี 2 นิ้วฮะ bye ฮะ